สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่ไก่กันจ้า เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันจ้าว่าจะมีหยังแหน่จ้า ทางนี้ก็จะเป็นไก่บ้านจ้า นี่เลยจ้า หน่อไม้เผาจ้า เสี้ยนต้มกับใบยะนางเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็เครื่องแกงก็จะมีพริก หอม กระเทียม ข่า ขิงไค กระชายจ้า ตำเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นกะทิบักพร้าวจ้า ใส่กะทินำมื้อนี้ ทางนี้ก็เป็นข้าวเบือจ้า อันนี้ลูกโดดของเฮาจ้ามื้อนี้ ลูกโดด พริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็จะเป็นผักคะ ใบบักกูด แล้วก็มีผักชีลาวนำจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นใบตอง อันแบบแช่แข็งจ้า อันนี้ใบตองสดบ่มี ใส่แช่แข็งเอาจ้า หมกหน่อไม้สูตรของสาวอีสานเฮ็ดนี่ก็จะเป็นสูตรของแม่พาเฮ็ดแต่สมัยน้อยๆ จ้า เพิ่นสิเอากะทิมารวนให้มันแตกมันซะก่อน แล้วก็จั่งเอาไก่ไปรวนกับกะทิให้มันสุกประมาณ 70-80% นี่แหละจ้า จั่งเอามาเฮ็ดห่อหมกกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเฮ็ดกันเลยจ้า นี่ก็เป็นกะทิที่มันแตกมันได้ที่เสร็จแล้วจ้า เราก็เอาไก่ไปรวนจ้า รวนให้มันสุกประมาณ 70-80% นี่แหละจ้า จั่งเฮาไปเฮ็ดห่อหมกกันจ้า เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นสักนิดนึงจ้า จั่งเอาไปเฮ็ดห่อหมกกันจ้า หมกหน่อไม้ก็แต่ละบ้านก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้า อันนี้สาวอีสานก็จะเฮ็ดสูตรเดียวกันกับแม่เพิ่นพาเฮ็ดตอนสมัยน้อยๆ เนาะจ้า อันฝีมือของแม่นี่แซบอีหลี แซบที่สุดในโลกเลยจ้า หมกหน่อไม้ฝีมือของแม่นี่แซบที่สุดในโลก ว่าแม่นบ่พี่น้อง เสร็จแล้วก็มาใส่ผักจ้า ใส่เท่าที่มีแหละจ้า อันนี้ก็มีผักคะ ผักชีลาว ใบบักกูด คันมีผักอีตู่นำยิ่งดีเลยจ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ จ้า พอเฮาผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสตามชอบเด้อจ้า ขาดหยังก็เติมเอา สามารถชิมได้จ้า เพราะว่าไก่ก็สุกแหน่แล้วจ้าหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นใบตองที่แช่แข็งจ้า เอาออกมาวางไว้ข้างนอกแป๊บเดียวก็ละลายแล้วจ้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวเฮามาห่อกันไปเรื่อยๆ จ้า ห่อจนหมดนี่แหละ แล้วก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวห่อไปเรื่อยๆ จ้า ห่อเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งประมาณ 20 นาทีก็พอจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมกหน่อไม้ใส่ไก่ของครัวของสาวอีสานจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า